ไม่ยอมปล่อยแล้วก็ปล่อยอีกทีหนึ่งก็ปล่อยให้ร่วงให้กรรมการนับนะครับ จังหวะนี้นะครับโหยจุกเห็นเห็นนะฮะ นี่นะครับต้องใช้ท่าไม้ตายมาประกอบด้วยนะครับ คายฟันยางทิ้งไปนะครับกรรมการเหลือบเห็นแล้วนะฮะ ก็เอามาล้างก่อนนะครับนี่นะฮะก็เป็นเทคนิคหนึ่งของ มวย เจ้าถิ่นนี่นะครับสวมใส่ฟันยางไปอีกครั้งหนึ่ง ยกที่สามนะครับแล้วก็หมดยกพอดี นี่นะครับโดนไปสองนับแล้วนะครับยกสองยกสามมาชมในยกที่สี่ นะ ในศึกมวยนะครับมวยไทย ปะทะกุนขแมร์นะครับ มวยไทยมุมน้ำเงินนะครับเป็นประจำเลยนะ เพราะว่ากัมพูชากัมพูชาจองมุมแดงไว้นะครับสีแดงทรงพลังอำนาจยกที่สี่ขึ้นมานะครับมวยกัมพูชานะครับตัดไปดอกนี้ตัดสับไปอีกครั้งหนึ่ง เนี่ยนะครับไม่เล่นวงในแล้วนะครับเพราะว่าสู้